จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ในการติดตั้งระบบบริการเครื่องแม่ข่ายนะครับ มาสู่ อี พี นี้คำสั่งพื้นฐานของระบบ CentOS นะครับคำสั่งแรก ls นะครับ เป็นคำสั่งที่แสดงรายการไฟล์และ Directory ในปัจจุบันนะครับคำสั่งต่อไปนะครับ pwd เป็นการแสดง Directory ปัจจุบันที่กำลังทำงานอยู่นะครับ cd ใช้ในการเปลี่ยน Directory นะครับ mkdir นะครับ เป็นการสร้างสร้างไฟล์นะครับ Directory ใหม่ขึ้นมานะครับ rm นะครับ เป็นการลบไฟล์หรือ Directory นะครับ cp เป็นการคัดลอกไฟล์หรือ Directory นะครับ mv เป็นการย้ายไฟล์หรือ Directory นะครับ ส่วน cal นะครับ เป็นการแสดงปฏิทินนะครับคำสั่งสุดท้ายวันนี้ก็คือคำสั่ง date นะครับ เป็นการแสดงวันที่และก็เวลาในปัจจุบัน มาสู่คำสั่งแรกนะครับ ls นะครับ เป็นการแสดงรายการไฟล์และ Directory นะครับในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีรูปแบบอยู่ สอง รูปแบบที่เรายกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ก็คือ ls l นะครับ ก็คือแสดงรายการแบบละเอียดนะครับ ส่วนอีกคำสั่งหนึ่งก็คือ ls a นะครับ แสดงไฟล์ที่ซ่อนอยู่ครับ การใช้คำสั่ง ls นะครับ ซึ่งเราจะระบุได้ว่า รายการของเราที่มีอยู่ในไฟล์หรือ Directory นะครับในปัจจุบันมีอะไรบ้าง ก็พิมพ์คำสั่งครับ ls นะครับ จะแสดงรายการนะครับที่เราอยู่ใน Directory ใดนะครับ ต่อไปนะครับ ls l นะครับ เป็นการแสดงรายละเอียดนะครับ แบบละเอียดนะครับจะแสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนอีกคำสั่งหนึ่งนะครับที่เราใช้กันก็คือ ll นะครับ เป็นการแสดงรายละเอียดเหมือนกันกับแบบ ls l นะครับ สุดท้าย ls a นะครับ เป็นการแสดงไฟล์ที่ซ่อนอยู่ครับคำสั่งต่อมานะครับคำสั่ง pwd นะครับ เป็นการแสดงไฟล์ directory ปัจจุบันที่กำลังทำงานอยู่นะครับอตอนนี้นะครับ เราลองเข้าใน directory นะครับ ก็คือ home และก็ user นะครับ โดยการพิมพ์คำสั่งนะครับ cd นะครับ slash home slash u user นะครับเมื่อเราเข้าใน directory user นะครับ เราก็เข้าไปพิมพ์คำสั่ง pwd นะครับ ก็จะพบว่าเราอยู่ใน directory user ครับ ต่อไปนะครับคำสั่ง cd นะครับ ใช้ในการเปลี่ยน directory นะครับ ซึ่งคำสั่งนี้เราจะใช้บ่อยนะครับ อย่างเช่นคำสั่ง cd home slash user นะครับ อันนี้เป็นการเข้าใน directory home และก็ directory user นะครับ ส่วน cd นะครับจุดสองจุดใช้ในการออกจาก directory หนึ่งชั้นนะครับ มาดูตัวอย่างกันครับในการพิมพ์คำสั่งนะครับ ตอนนี้เราลองใช้คำสั่งนะครับ cd นะครับ slash home slash user นะครับ เพื่อเข้าไปใน directory user ครับเมื่อเราเข้าแล้วนะครับ เราอยู่ใน directory user นะครับ พิมพ์คำสั่ง pwd นะครับ เรามี directory อยู่ที่ไหนนะครับเราอยู่ใน user นะครับ ครับ เราออกจาก directory นะครับ ตัวของ user นะครับ โดยการพิมพ์ cd วรรคจุดสองจุดนะครับเราจะออกมาจาก directory นะครับ user มาเจอ directory home นะครับ เราพิมพ์ต่อครับเราอยู่ใน home นะครับ ตอนนี้เราจะพิมพ์ cd นะครับวรรคแล้วก็จุดสองจุดนะครับ เป็นการออกจาก directory home ครับเราลอง search ดูไม่มีนะครับ ไม่มี directory อยู่นะครับ ครับคำสั่งต่อไปครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการสร้างนะครับ directory นะครับ ก็คือ mkdir นะครับคำสั่งนี้ก็เป็นการสั่งเป็นการสร้าง directory หรือไฟล์ขึ้นมานะครับ และอีกคำสั่งหนึ่งเป็นคำสั่งต่อเนื่องนะครับ rm นะครับ เป็นการลบ directory นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นการลบจากโฟลเดอร์หรือ directory นะครับ หรือลบไฟล์ได้นะครับ มาดูตัวอย่างกันครับ ครับ มาดูตัวอย่างครับคำสั่ง mkdir นะครับ การสร้าง directory ใหม่นะครับเราพิมพ์คำสั่ง ll นะครับ ลองดูว่ามีไฟล์ที่เราจะสร้างอยู่ไหม หรือไฟล์ทั้งหมดมีอะไรบ้างนะครับเราเริ่มสร้างได้เลยครับ mkdir นะครับ เราจะสร้าง directory ว่า project นะครับเราสร้างเสร็จนะครับ เราลองเช็คอีกทีนึง โดยการพิมพ์ ll นะครับ ตอนนี้เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็คือตัว project ครับ เสร็จแล้วลองเข้าไปดูในตัว project ครับ cd project ครับอ่าเสร็จแล้วลองลองเข้าดูอีกทีนึงว่ามีอะไรไหม ไม่มีนะครับ เราออกมาครับ โดยการพิมพ์ cd จุดๆครับ ต่อไปเราจะสร้างตัว directory ในตัวโปรเจกต์ครับ ก็คือพิมพ์คำสั่ง mkdir นะครับ ตามด้วยโปรเจกต์ตามด้วย test ครับ เราจะสร้างไฟล์ test ครับ เราลองเข้าไปเช็คดูครับ อ่า ตอนนี้เราเข้าตัวในโปรเจกต์ครับ เราลองดูในตัวโปรเจกต์ พิมพ์ ll ครับ อ่า เราจะเจอไฟล์ test แล้วครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเรามีไฟล์แล้ว เราจะมีการลบไฟล์นะครับ โดยใช้คำสั่ง rm นะครับ ในการลบ directory นะครับ ในการลบนะครับ พิมพ์คำสั่ง rm ครับ slash r แล้วตามด้วยโปรเจกต์ครับ คำถามก็จะบอกว่าเราจะลบไฟล์จริงไหมนะครับ ในตัวโปรเจกต์ กด Y ครับ เราจะลบไฟล์ในตัวโปรเจกต์ไหมกด Y อีกรอบครับ อ่าเราลองเช็คดูว่ายังไฟล์ยังอยู่ไหมนะครับ ตอนนี้ไฟล์หายเรียบร้อยนะครับ ในตัวโปรเจกต์หายไปแล้วนะครับ ครับคำสั่งต่อไปครับ cp นะครับ เป็นคำสั่งในการคัดลอกไฟล์นะครับ หรือ directory นะครับ ครับมาดูตัวอย่างครับคำสั่ง cp นะครับ เป็นการคัดลอกไฟล์หรือ directory ครับ ขั้นแรกนะครับ เราลองเช็คไฟล์นะครับ โดยการพิมพ์ ll นะครับ ตอนนี้เรามีไฟล์อยู่ สอง ไฟล์นะครับ ก็คือตัวโปรเจกต์หนึ่งและโปรเจกต์สองครับเราลองเข้าไปดูในตัวโปรเจกต์หนึ่งครับ cd โปรเจกต์หนึ่งครับพิมพ์ ll ครับ ลองดูนะครับเราเจอไฟล์หนึ่งนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราออกมาครับ มาดูโปรเจกต์สองครับ ไม่มีไฟล์นะครับเราจะทำการคัดลอกไฟล์นะครับ โดยการพิมพ์คำสั่ง cp นะครับ slash r นะครับ โปรเจกต์หนึ่ง ชื่อไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ และปลายทางก็คือโปรเจกต์สองครับอพอพิมพ์เสร็จเราเข้าในดูโปรเจกต์สองครับ cd โปรเจกต์สองนะครับ เข้าไปดูนะครับ พบไฟล์นะครับ พบไฟล์หนึ่งนะครับ ในโปรเจกต์สองนะครับ อ่าเราลองออกมาจากโปรเจกต์สองครับ และลองเข้าไปดูในโปรเจกต์หนึ่งครับ cd โปรเจกต์หนึ่งนะครับ พิมพ์ ll นะครับแล้วลองเช็คไฟล์นะครับ อ่าเราจะพบไฟล์หนึ่งนะครับ ในตัวโปรเจกต์หนึ่งครับ คำสั่งต่อไปครับคำสั่ง mv นะครับ เป็นการย้ายไฟล์หรือ directory ครับ มาดูตัวอย่างกันครับ คำสั่ง mv นะครับ ใช้ในการย้ายไฟล์หรือการเปลี่ยนชื่อไฟล์ขั้นแรกเราพิมพ์คำสั่ง l นะครับ เช็ครายการ directory ครับ พบ directory อยู่ สอง ตัวนะครับ โปรเจกต์หนึ่ง โปรเจกต์สองครับ ลองเข้าไปดูในตัวโปรเจกต์หนึ่งครับ อ่าเราจะพบไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ อ่าออกมาจากโปรเจกต์หนึ่งครับ พิมพ์ cd จุดๆครับ อ่าเข้าไปดูใน cd โปรเจกต์สองครับ อ่าเราไม่พบไฟล์นะครับ ตอนนี้เราเข้าออกมาจากโปรเจกต์สองครับ พิมพ์ cd จุดๆครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะ move ไฟล์จากโปรเจกต์หนึ่งนะครับ โดยพิมพ์คำสั่ง mv project หนึ่ง slash ไฟล์หนึ่งครับ และปลายทางคือโปรเจกต์สองครับ อ่าเราลองเข้าไปดูในโปรเจกต์สองครับ cd โปรเจกต์สองครับ พอเข้ามาแล้วเราลองเช็คครับ พิมพ์ ll ครับ เช็ค directory พบไฟล์นะครับ ไฟล์หนึ่งนะครับ อ่าออกมาจากโปรเจกต์สองครับ พิมพ์ cd จุดๆครับ อ่าแล้วเราลองไปเข้าไปเช็คครับ cd project หนึ่งนะครับ และพิมพ์ ll ครับ เช็ครายการ directory นะครับ ในโปรเจกต์หนึ่งไม่พบนะครับ ไม่พบไฟล์หนึ่งนะครับคำสั่งต่อไปนะครับ เป็นคำสั่งง่ายๆเนาะในการแสดงปฏิทินนะครับ ก็คือคำสั่ง cal นะครับ และก็อีกคำสั่งหนึ่งคำสั่ง date ครับ ใช้แสดงวันนะครับ วันที่และก็เวลาครับ มาดูตัวอย่างครับ เราใช้คำสั่ง cal นะครับ เป็นการแสดงวันเดือนปีปัจจุบันนะครับต่อไปพิมพ์คำสั่ง date ครับ เป็นการแสดงวันเวลาปัจจุบันครับต่อไปเราจะแสดงวันเวลามาตรฐานโลกครับ โดยพิมพ์ time date c t l ครับจะแสดงเวลานะครับของเราแล้วก็มาตรฐานโลกนะครับ อันนี้ก็หมดในส่วนของคำสั่งพื้นฐานนะครับ ของระบบบริการเครื่องแม่ข่ายครับ พวกเราอย่าลืมทำแบบทดสอบนะครับ